เปิดใจลูกศิษย์ สิ้นศรัทธาแกะสติกเกอร์วัดท่าไม้ ลั่นติดมาสิบปีไม่เอาแล้ว เปิดใจลูกศิษย์ สิ้นศรัทธาแกะสติกเกอร์วัดท่าไม้ ลั่นติดมาสิบปีไม่เอาแล้ว เผยวัดนี้ปัจจุบันดูเหมือนว่าเซเลบและคนรวยจะเข้าหาได้ง่าย ประชาชนจะเข้าหาได้ยากขึ้น กลายเป็นดราม่าหลังคนแกะสติกเกอร์วัดท่าไม้ หลังวัดบวชพราหมณ์ให้กับนายตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ หรือปอ และนายไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ หรือโรเบิร์ต เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นสาขาของวัดท่าไม้สำหรับเรื่องนี้ข่าวสดออนไลน์ได้พูดคุยกับลูกศิษย์วัดท่าไม้ที่ออกมาอัดคลิปเผยแพร่ใน ติ๊กต็อก แกะสติกเกอร์วัดท่าไม้ออก หลังติดมานาน สิบ ปี นางสาวแววตากล่าวว่ารู้สึกว่าพระอาจารย์ยังไม่ควรบวชพราหมณ์ให้กับแก๊งบนเรือในเวลานี้ เพราะยังเป็นที่สงสัยของประชาชน ยังไม่กระจ่างชัดเจนเลย ตนไม่อยากให้พระอาจารย์ที่นับถือศรัทธาไปยุ่งเกี่ยว ส่วนสติกเกอร์วัดท่าไม้ ตนติดที่รถมา สิบ ปีแล้ว ตอนแรกไม่เคยคิดจะเอาออกด้วยซ้ำ แต่ด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้รู้สึกว่าไม่เอาแล้ว ลาขาดกันเลยแล้วกัน สิบ ปีต้องจากลาตนจึงแกะสติกเกอร์ออก แต่เหลือแต่คำว่าไม้เอาไว้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าครั้งหนึ่งเคยได้ไปวัดนี้ ตอนนี้รู้สึกหมดศรัทธา หมดความเลื่อมใสกับสิ่งที่เกิดขึ้น กระแสที่คนออกมาแกะสติกเกอร์วัดท่าไม้ออก ลูกศิษย์หมดศรัทธากันทั้งนั้นเลย เมื่อถามว่าในอนาคตจะกลับมาติดสติกเกอร์วัดท่าไม้อีกไหม นางสาวแววตากล่าวว่าในอนาคตก็คิดว่าจะไม่กลับไปติดสติกเกอร์วัดท่าไม้อีกแล้ว เพราะวัดนี้ปัจจุบันดูเหมือนว่าเซเลบคนรวย คนมีชื่อเสียงจะเข้าหาท่านได้ง่าย แต่ประชาชนทั่วไปอาจจะเข้าหาท่านได้ยากขึ้น ไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ตอนตนเป็นนักศึกษา เวลาเข้าไปที่วัดก็เจอท่านตลอด คอยอบรมสั่งสอนลูกศิษย์เมื่อเช้าที่ท่านออกมาแถลง ตนคิดว่าถ้าไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับคุณแตงโม ก็ไม่ควรออกมาพูด และที่ท่านพูดถึงคลิปสำคัญ ก็ไม่ใช่สิ่งที่สังคมอยากจะรู้ เขาต้องการรู้ว่าแตงโมตกน้ำยังไงแบบนี้มากกว่า พอฟังแล้วความเลื่อมใส ความศรัทธาลดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด